ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง NuOhler นะครับผมวันนี้เราจะมาอ่าน patch note สิบสามจุดหนึ่ง บี ของ League of Legends พี ซี นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะว่าจะเป็นยังไงครับตัวแรกที่ได้รับการ nerf นะครับผมแกงแพงนะครับผมการเติบโตของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับแล้วก็โบนัสความเสียหายของสกิล E เมื่อติด critical ลดลง ต่อมาเฮเมดินเจอร์ครับผมอ่าพลังชีวิตป้อมปืนจากสกิล Q ลดลงครับผมความเสียหายจากเวทจากสกิล W ลดลงครับตัวต่อมาครับผมคาสดินนะครับผม cooldown ของสกิล E เพิ่มขึ้นนะครับผมตัวต่อมาคินเด็ดนะครับผมความเสียหายพื้นฐานของสกิล Q ลดลงนะครับผมต่อมาลิเลียครับผมได้รับการ buff ใน patch นี้นะครับผมการสเกลพลังของพลังเวทของเขาที่สกิลติดตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็สเกลพลังเวทของสกิล Q เพิ่มขึ้น สเกลพลังเวทของสกิล E เพิ่มขึ้น แล้วตอนนี้ cooldown ก็จะลดลงตามระดับของสกิลแล้วนะครับผมต่อมาลูเซียนครับผม อันนี้ nerf นะครับผม mana พื้นฐานลดลง การเจอเติบโตของ mana เพิ่มขึ้นนะครับผม buff ตอนที่เลเวลเก้านะ แล้วก็การฟื้นฟู mana พื้นฐานลดลง การเติบโตของการฟื้นฟู mana เพิ่มขึ้น buff ตอนเลเวลที่ สิบสี่ นะครับผม ตัวต่อมามอคายครับผม nerf ตัว nerf นะครับผม โบนัสความเสียหายจากสกิล Q ลดต่อสัตว์ป่าลดลงนะ แล้วก็ความเสียหายของสกิล E ลดลง ต่อมานามิครับผมสกิล W ถูกปรับเปลี่ยน แล้วก็ความเสียหายพื้นฐานของสกิล E ถูกลดลงนะครับผมตัวนะ nerf นะครับนามิ ส่วนมาเป็นโอเลียนาครับผมได้รับการ buff ใน patch นี้นะครับผม ความเสียหายของสกิลติดตัวถูกปรับเปลี่ยนนะ แล้วก็ความเสียหายของสกิล Q ต่อหลายเป้าหมายเพิ่มขึ้น แล้วก็การร่ายของสกิล W ลดลง ความเสียหายของสกิล ultimate เพิ่มขึ้นครับ ต่อมาไลซ์นะครับผม ค่าต้านทานเวทพื้นฐานลดลง การสเกลพลังเวทของสกิลติดตัวลดลงนะครับผมอูเดียนะครับผม การสเกลพลังโจมตีของ Q ลดลงนะ แล้วก็ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ความเสียหายพื้นฐานของ ulti ก็ยังลดลงนะครับผม อันนี้โดน nerf นะครับผม ต่อมายูมิครับผม ระยะโจมตีลดลงนะ แล้วก็สกิลติดตัวเพิ่มระยะโจมตีเนี่ยขึ้นชั่วคราวเนาะ อ่า เป็น nerf นะครับยูมิต่อมาโซอี้ครับ โซอี้จะได้รับใน buff patch นี้นะครับผม ก็ตอนนี้ได้ในตอนนี้สกิล E จะลดต้านทานเวทของคู่ต่อสู้ในตอนที่หลับอยู่นะครับผม เรามาดูไอเทมที่เปลี่ยนแปลงกันใน patch นี้มั่งครับสำหรับไอเทมแรกไอเทม fighter นะครับผม Eclipse นะครับผมอ่าจะนำออกดูดเลือดต่อต้านความเสียหายที่ทำได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ เปลี่ยนเป็นไม่มีเลยนะครับผม แล้วก็เพิ่มมาใหม่ครับเร่งสกิลจากเดิมที่ศูนย์นะเป็น สิบห้า นะครับผม แล้วก็เพิ่มมาใหม่ cooldown ของโล่ แปด วินาทีนะครับผมสำหรับแชมเปี้ยนระยะไกล สิบหก วินาทีสำหรับแชมเปี้ยนระยะไกล เปลี่ยนเป็น หก วินาทีสำหรับแชมเปี้ยนระยะใกล้ แล้วก็ สิบสอง วินาทีสำหรับแชมเปี้ยนระยะไกลครับผม แล้วก็เพิ่มมาอีกอันนึงครับ เป็นอัปเดตส่วนผสมไอเทมของ Scarlet Ring บวก Long Sword บวก Vampiric Scepter ครับผม แล้วก็บวกเปลี่ยนเป็น Scarlet Ring บวกแค่ คาฟิลอ่า Warhammer นะครับผม หมายเหตุนะครับผม ราคารวมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมอ่าถ้าอ่านชื่อภาษาอังกฤษผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็มาเป็นไซไซจี้นะครับผม อ่านำออกเป็นการดูดเลือดต่อความเสียหายที่ทำได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เปลี่ยนเป็นไม่มีเลยนะครับผม แล้วก็เพิ่มมาเป็นการเร่ง skill จากเดิมเนี่ยศูนย์นะ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะครับผม ต่อมาเป็นไอเทม Godbringer นะครับผม อ่านำออก skill ติดตัวของ mythic นะครับผม เร่ง skill จาก เจ็ด หน่วยเดิมนะครับผม เปลี่ยนเป็นพลังชีวิต ห้าสิบ หน่วย บวกเร่ง skill อีก สาม หน่วยนะครับผม ต่อมาครับผมเป็นไอเทม Ravenous Ravenous Hydra นะครับผม อ่า อัปเดตเข้ามาใหม่ก็เป็น Picky Eater ครับผม ดูดเลือดต่อความเสียหายที่ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากเดิมนะ ดูดแล้วก็เปลี่ยนเป็นดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า แล้วก็มาเป็นเร่ง skill เดิม ยี่สิบ นะ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า ครับผม แล้วก็อัพเพิ่มมาใหม่ครับ ตอนตอนนี้ความเสียหายของ curve จะได้รับผลการดูดเลือดด้วย อ่า ต่อมาไอเทมเป็น Maw of Malmortius ครับผม อัปเดตเข้ามาเป็นการดูดเลือดต่อความเสียหายที่ทำได้ของ Light Ride นะครับผม ดูดเลือดต่อความเสียหายที่ทำได้เดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนเป็นดูดเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แล้วก็พลังโจมตีจากเดิม ห้าสิบห้า นะเปลี่ยนเป็น หกสิบห้า นะครับผม แล้วก็การเร่ง skill จากเดิม ยี่สิบ นะ เปลี่ยนเป็นไม่มีการเร่ง skill แล้วครับ แล้วก็อัปเดตเข้ามาใหม่ครับ ส่วนผสมไอเทมของ Harbinger บวก Carfield บวก Warhammer บวก เปลี่ยนเป็น Harbinger บวก Pickaxe บวก Long Sword นะครับผม หมายเหตุนะครับผม ราคาไม่รวมการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ต่อมาเป็น Death Dance นะครับผม พลังโจมตีจากเดิม ห้าสิบห้า เปลี่ยนเป็น หกสิบห้า นะครับผม แล้วก็เกราะจาก สี่สิบห้า เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะครับผม และนำออกจากการเร่ง skill นะ จากเดิม สิบห้า เป็นไม่มีแล้วนะครับผม แล้วก็การฟื้นฟูของเดฟี่ครับผม เมื่อโค่นล้มได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังโจมตี เปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังโจมตีนะครับผม และอัปเดตเข้ามาใหม่ส่วนผสมของ Chain Vest บวก Carfield บวก Warhammer บวก Pickaxe ครับผม เปลี่ยนเป็น Chain Vest บวก Pickaxe บวก Pickaxe เข้าไปสองอันนะครับผม หมายเหตุนะครับราคายังไม่รวมเปลี่ยนแปลง ต่อมาเป็น Black Cleaver ครับผม พลังโจมตีนะครับผม สี่สิบห้า ครับผม เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะครับผม แล้วก็พลังชีวิต สามร้อยห้าสิบ เปลี่ยนเป็น สี่ร้อย นะครับผม เรามาดูไอเทมการเปลี่ยนแปลงสำหรับอ่าตัดฮิวด้วยนะครับผม ตัวแรกนะครับผมสำหรับตัดฮิวนะครับผมเป็น โอ บี วี Oblivion โอ อาร์ บี นะครับผมอ่าพลังเวทจากเดิม สามสิบห้า นะ เปลี่ยนเป็น สามสิบ นะครับผม แล้วก็ตัดฮิวจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวต่อมาครับผมเป็นเคมเพด พูติฟายเออร์นะครับผม ส่วนผสมของ Oblivion โอ อาร์ บี บวก Banded Mirror บวก ห้าร้อยห้าสิบ ทองนะครับ ราคาทั้งหมด สองพันห้าร้อย นะครับผม เปลี่ยนเป็น สองพันสามร้อย นะครับผม ลดลงเนาะ แล้วก็พลังเวทนะครับผม หกสิบ นะครับผม จากเดิมนะ เป็นเป็นแค่ สี่สิบ แล้ว แล้วก็การเล่น skill จาก ยี่สิบ เป็นเหลือแค่ สิบห้า ครับผม เพิ่มผลการ heal และโล่ป้องกันจากเดิมนี่ศูนย์นะ เพิ่มมาเป็น แปด แล้วมีการอัปเดตใหม่ การส่งผลเอฟเฟกต์ของการติด heal นะครับผม ตัด heal นะครับผม rework การส่งผลเอฟเฟกในตอนนี้จะส่งผลให้การติด heal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการสร้างความเสียหายรูปแบบใดก็ตาม หมายเหตุนะครับผมความสามารถในการติดเอฟเฟกตัด heal โดยการ buff เพื่อนร่วมทีมได้ถูกนำออกไปนะ ไอเทมต่อมาเป็นโมเลเลโมนิคอนนะครับผม พลังชีวิต จากเดิม สามร้อย เนาะเปลี่ยนเป็น สองร้อย แล้วก็เจาะเกราะเวทจากศูนย์เปลี่ยนเพิ่มขึ้นเป็น สิบ นะแต่การตัด heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์หากเป้าหมายมีพลังชีวิตที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็หมายเหตุยังไม่มีการ ส่งผลเพิ่มเติมสำหรับการสร้างความเสียหายใส่เป้าหมายที่มีพลังชีวิตต่ำอีกต่อไปครับไอเทมต่อมาครับผม External Corner Calling นะ พลังโจมตี ยี่สิบ นะครับ เปลี่ยนเป็น สิบห้า ครับผม แล้วก็ตัด heal จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม มาถึงไอเทมต่อมาครับผมเชมเพิงพันส์คิสวอนนะครับผม พลังโจมตีจากเดิม ยี่สิบ ครับผม เปลี่ยนเป็น สิบห้า ครับผม แล้วก็การตัด heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์หากเป้าหมายมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หมายเหตุนะครับผมจะไม่มีการส่งผลเพิ่มเติมสำหรับการสร้างความเสียหายใส่เป้าหมายที่มีพลังชีวิตต่ำอีกต่อไปครับผม ต่อมาเป็นไอเทม Mortal Reminder นะครับผม ส่วนผสมของ อ่า Executioner Calling ครับ บวก Seal บวก เจ็ดร้อยห้าสิบ ทองนะ ราคาทั้งหมดเนี่ยสองร้อย สองพันหกนะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนะผม External Conny Calling บวก Last Whisper ครับผม บวก Clock of Agility ครับผม บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ทองนะผม ราคาทั้งหมดเปลี่ยนเป็น สามพัน ทองแล้วนะครับผม ความเร็วโจมตีนะผมจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เปลี่ยนเป็นไม่มีแล้วนะครับผม เจาะเกราะจากเดิมเป็นศูนย์เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็นไม่มีเลยครับผม การตัดยิว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากสร้างความเสียหายใส่กับเป้าหมายเดิน สาม ครั้ง เปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวแล้วนะครับผม หมายเหตุไม่มีการสร้างผลเติมสำหรับ การสร้างความเสียหายเดิมใส่เป้าหมายเดิมเติมเดิมอีกต่อไปนะครับผม ต่อมาไอเทม Lord Dominic ครับผม Regard อ่า พลังโจมตีจากเดิม สามสิบ เป็น สามสิบห้าออกมาเป็นไอเทม Bubble Waste นะ ความเสียหายที่สะท้อนกลับไปยังผู้ที่โจมตีเข้ามา สี่ เพิ่มเป็น หกนะครับผม แล้วก็ตัดฮิวนะครับผมจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาไอเทม Thornmail นะครับผม ความเสียหายที่สะท้อนไปยัง ผู้ที่โจมตีเข้ามา สิบ นะครับผม วงเล็บบวก ยี่สิบ บวกโบนัสก่อนเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น สิบ บวกวงเล็บบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โบนัสเกราะนะครับผม แล้วก็การตัดฮิว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการได้รับความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการหยุดการเคลื่อนไหวศัตรู เปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการได้รับความเสียหาย หมายเหตุจะไม่ส่งผลเอฟเฟกต์ตัดฮิวเมื่อทำ ซี ซี ใส่อีกต่อไป ดูการเปลี่ยนแปลงคลาส เอ ดี Carry มั่งนะครับผม ไอเทมแรกครับผม Infinity Edge ครับผม สกิลติดตัวโอกาสติด Critical ที่ต้องการสำหรับ Perfection นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ Navori Kick Blade นะครับผม สกิลติดตัวโอกาสติด Critical ที่ต้องการสำหรับ Transcendent นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ Bloodthirster ครับผม อ่า ดูดเลือด สิบแปดเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็โล่ป้องกัน ห้าสิบถึงสามร้อยยี่สิบ วงเล็บเลเวลหนึ่งถึงสิบแปด เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบถึง สี่ร้อยห้าสิบ วงเล็บเลเวลเก้าถึงสิบแปดนะครับผมราคาทั้งหมดจากเดิม สามพันสี่ร้อย นะ เปลี่ยนเป็น สามพันสองร้อย นะแล้วก็มาถึงตัวละครนะที่ได้รับเปลี่ยนแปลงแอชนะครับผม การเติบโตของ mana สามสิบสอง นะครับผมเปลี่ยนเป็น สามสิบห้า นะครับผมแล้วก็การเติบโตของการฟื้นฟู mana ครับผม ศูนย์จุดสี่ ไปเป็น ศูนย์จุดหกห้า ครับต่อมาบันแคทลีนนะครับผมการเติบโตของ mana สามสิบห้า เปลี่ยนเป็น สี่สิบ แล้วก็การเติบโตของการฟื้นฟู mana ศูนย์จุดห้าห้า เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผมก็เอสเรียวนะครับผมการเติบโตของการฟื้นฟู mana ศูนย์จุดหกห้า นะครับผมเปลี่ยนเป็น หนึ่ง นะ แล้วก็จินนะครับผม skill W ค่าร่ายของ Deadly Flourish นะครับผม อ่าจากเดิม ห้าสิบ ถึง เก้าสิบ เปลี่ยนเป็นนะครับผม ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะครับผมแล้วก็ skill E การร่ายของ skill E นะจาก สามสิบ ไปเป็น ห้าสิบ จากอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น สามสิบ ในทุกระดับเลย ไม่มีการเปลี่ยนเพิ่มไม่มีเพิ่มแล้วนะครับผมต่อมาก็จริงนะครับผมอ่า mana พื้นฐานนะครับจากเดิม สองร้อยสี่สิบห้า เปลี่ยนเป็น สองร้อยหกสิบ นะครับผมแล้วก็การเติบโตของ mana สี่สิบห้า ไปเป็น ห้าสิบ นะครับผม skill W ค่าร่ายของแซฟนะครับผมจากเดิม ห้าสิบ ถึง เก้าสิบ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะครับต่อมาไคสานะครับผม mana พื้นฐาน สามร้อยสี่สิบสี่จุดแปดแปด นะครับผมเปลี่ยนเป็น สามร้อยสี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็การเติบโตของ mana จาก สามสิบแปด เป็น สี่สิบ นะแล้วก็การเติบโตของการฟื้นฟู mana ศูนย์จุดสี่ห้า เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ต่อมามิสฟอร์จูนนะครับผมการเติบโตของ mana สามสิบห้า เปลี่ยนเป็น สี่สิบ แล้วก็การฟื้นฟู mana แปดจุดศูนย์ห้า ไปเป็น แปด นะครับผมการเติบโตของการฟื้นฟู mana ศูนย์จุดหกห้า เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับมาเซนนาครับผมการเติบโตของการฟื้นฟู mana ศูนย์จุดสี่ ไปเป็น ศูนย์จุดเจ็ด เนาะก็ซีเวียครับผมการเติบโตของ mana สี่สิบ ไปเป็น สี่สิบห้า แล้วก็ W ค่าร่ายของ skill นะ หกสิบ ไปเป็น แปดสิบ เปลี่ยนเป็น หกสิบ ในทุกระดับนะครับต่อมา Twitch นะครับผม mana พื้นฐาน สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสอง นะครับผมเปลี่ยนเป็น สามร้อย นะ แล้วก็การเติบโตของการฟื้นฟู mana ศูนย์จุดสี่ห้า เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะต่อมาซายย่านะครับผมการเติบโตของการฟื้นฟู mana ศูนย์จุดเจ็ดห้า เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดแปด เรามาดูไอเทมอื่นๆที่ได้รับเปลี่ยนแปลงบ้างครับผมอ่า Blade of the Ruined King นะครับผม cooldown ยี่สิบ วินะ เปลี่ยนเป็น สามสิบ วิ แล้วก็ความเสียหายเมื่อโจมตีระยะไกล แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็โบนัสความเสียหายเวทของซิม ซิปออนนะครับผมจาก สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วงเล็บเลเวลหนึ่งถึงสิบแปด เปลี่ยนเป็น สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสาม นะ เลเวลที่ เก้าถึงสิบแปด ต่อมาเป็น Demonic Embrace ครับผมอ่าเผาตามเผาตามพลังชีวิตสูงสุด หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับแชมเปี้ยนระยะใกล้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับแชมเปี้ยนระยะไกลเปลี่ยนเป็นนะครับผม หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับ แชมเปี้ยนที่มีระยะใกล้ครับผมและ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับแชมเปี้ยนที่ระยะไกลต่อมานะครับผมไอเทม Essence Reaver นะครับผมอ่าพลังโจมตี สี่สิบห้า เพิ่มเป็น ห้าสิบห้าครับผมแล้วก็ราคาทั้งหมดจาก สองพันแปดร้อย เป็น สองพันเก้าร้อย นะครับผม skin ที่จะเข้ามาใน patch นี้นะผมก็จะมี Luna Emperor Test ครับผม Luna Emperor Ad Luna Empress Kiana Luna Guardian Classic Luna Guardian Morphi ครับผมแล้วก็ Plastic Polatian Lissandra นะครับผมก็โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว patch สิบสามจุดหนึ่ง บี นี่นะครับผมก็เป็นยังไงบ้างส่วนมากจะ nerf buff เป็นไอเทมต่างๆนะค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม